ขออนุญาตจากเนเธอร์แลนด์ค่ะ ขอโอกาสค่ะ ไม่ไม่ทราบได้ยินไหมคะ
อ้าวได้ยินได้ยินเนเธอร์แลนด์เอาเลย
ได้ยินค่ะเชิญค่ะ เชิญค่ะ
ก็ตอนแรกอะค่ะอาจารย์ที่ที่กลับมาจากเอ่อ ภูผาฟ้าน้ำผมก็รู้แล้วว่ากลับมาจะต้องเจอล็อกไปไหนไม่ได้ แต่ว่ามีหน้าที่ต้องดูแลพ่อบ้าน ก็ตอนแรกก็ไม่ตกใจนะคะ แต่พอเขาเพื่อนใน Facebook เขาก็อัพ เขาไปขนของจากซูเปอร์มาร์เก็ตกันเนาะที่นู่นประเทศนู้นประเทศนี้แย่งกันน่ะสมก็เฉยๆนั่งยิ้มอยู่ที่บ้าน
อืม
แต่วันรอวันสองวันออกซาละเดี๋ยวก็มาคิดว่าเดี๋ยวกับข้าวอาหารการกินก็มาเต็มซูเปอร์เหมือนเดิมเพราะว่าเนเธอร์แลนด์ เอ่อเขาเก่งด้านการเกษตรอะค่ะถึงจะหนาวแต่เขามีเรือนกระจกปลูกในเรือนกระจกแล้วก็มหาวิทยาลัยการเกษตรที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งของเขาอยู่ที่เนเธอร์แลนด์เราผลิตสินค้าเกษตรออกขายเอ่อส่งออกได้ด้วยอะนะคะคือมากพอที่จะเลี้ยงคนเนเธอร์แลนด์ทีนี้พอวันรุ่งขึ้นที่เขาเขาซาละส่งก็ไปซูเปอร์มาร์เก็ต ก็ปรากฏว่าของก็เต็มก็โอเคไม่เป็นไรบางอย่างค่ะก็เอ๊ะธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยแต่ไปอีกรอบค่ะอาจารย์ shelf ผักสดของสดว่างโล่งเลยเฮ้ยตกใจตอนแรกตกใจนะคะ เราจะไม่ตุนของกระป๋องทำยังไงผมก็ไปเอาพวกถั่วค่ะพวกถั่วพวกมันพวกอะไรเนี้ยเอามาไว้ถั่ว เราเราทานทานถั่วกันอยู่แล้วแล้วก็เอามาเพาะเป็นถั่วงอกได้ด้วยเป็นถั่วเมล็ดแห้งเนี่ยก็ สามารถเป็นทำต้นอ่อนทานอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ขยายพันธุ์ได้อะไรก็คิดอย่างเงี้ยนะคะว่าเอามาเพาะต่อได้ แล้วก็ถ้าเกิดโควิดไม่ได้มาจริงๆถั่วกองเต็มนี่ทำไง พวกเราก็กินได้ผมก็ว่าแต่ว่าถ้าเหลือเยอะๆตุนไว้เนี่ยก็จะขนไปเมืองไทย <laughs> อย่างนี้คิดไว้นะคะแต่ทีนี้ก็ลองไปอีกซูเปอร์มาร์เก็ตหนึ่งอีกที่หนึ่งก็ระหว่างทางก็เริ่มคิดเอ๊ะถ้าเกิดว่ามันไม่ซาล่ะถ้าเกิดโควิดไม่ซาแล้วประเทศเนเธอร์แลนด์ถึงจะผลิตอาหารเองได้แต่ว่าอย่างอื่นมันก็ต้องอาศัยจากต่างประเทศถ้าเกิดการขนส่งมันนิ่งหมดเลยโลกมันขยับไม่ได้เนี่ยเราจะอยู่ยังไงถั่วก็กินหมดแล้วแล้วก็เข้าหน้าหนาวอย่างเงี้ยค่ะถ้าหน้าหนาวเนี่ย เราจะปลูกจะจะปลูกยังไงอะไรอย่างเงี้ยจะเพาะยังไงจะต้นไม้มันก็จะกินถั่วงอกทุกวันก็คงไม่ได้ เอ๊ะทำไงนึกนึกนะคะนั่งก็ขับรถไปคิดไป อ๋อดื่มฉี่รอ
<laughs> เออคิดทางออกได้
คิดได้แค่นั้นหนูยิ้มเลยค่ะแล้วก็
อืม
หนูก็ยิ้มออกแล้วก็ไปอีกซูเปอร์มาร์เก็ตหนึ่งก็ไปสำรวจสองที่ก็ผักก็เต็มของก็เต็ม
<laughs> อืม
แล้วก็ถามว่าของที่ขาดตลาดมาหรือยังอะไรบางอย่างก็เริ่มมีมานะคะ ก็ก็สบายใจแต่นั้นมาพอนึกได้ว่าเออเรามีฉี่เรารอดเราไม่กลัวอะไรทั้งสิ้น
อืม
ก็ แต่ขณะที่คนอื่นนะคะ เขาจะโพสต์ Facebook ทุกวัน เพราะอยู่บ้านก็จะ Facebook เยอะ เขาก็จะโพสต์เครียดกลุ้ม เครียดกลุ้ม ไม่ก็บางคนก็ทุเรียนอาหารนู่นอาหารนี่ทำอาหารกันจนเยอะแยะนะคะ รู้สึกเออ แทนที่จะดูแลสุขภาพ โควิดไปก็มาพากันป่วย เพราะกินเยอะกินเกินโรคอ้วน โรคไม่ออกกำลังกายอีก เดี๋ยวเราก็สะอาดเกินหนูก็คิดนะคะ ถ้าสะอาดเกินเชื้อโรคฉวยโอกาสก็มาอีก ก็คือทำตัวกลางๆนะคะ ไม่ ไม่สะอาดเกิน ไม่ล้างมือบ่อยเท่าที่เขาแนะนำ
อืม
แต่ก็ล้างตามสมควร
อ่า
แล้วพยายามดื่มปัสสาวะให้ ให้ร่างกายแข็งแรงไว้ อันนี้เป็นหลักที่ ที่ทำอะค่ะ
อืม
ก็ ก็คิดว่าที่อาจารย์สอนว่าไม่กลัว นี่อันนี้เอามาใช้ตอนนี้ค่ะ ก็เห็นว่าเพื่อนที่ปฏิบัติธรรมด้วยกันมารุ่นเดียวกันมาตั้งแต่ต้นเนี่ย ที่เขายังอยู่ทางเดิม เขาเครียดทุกวัน โพสต์ทุกวันเรื่องโควิด แต่พอตกมาทาง ทางแบบภวทเนี่ย สมาธิลืมตาอย่างที่อาจารย์อย่างเขาพ่อครูสอน มันรู้สึกว่าตัวเองพัฒนาขึ้นเจอสถานการณ์นี้ โอ้ เรารอด เราไม่กลัว คิดว่าโควิดมาทดสอบว่าวิชาที่อาจารย์สอนมาที่เราเรียนมาเนี่ยใช้ได้ไหม
ใช่ใช่เขาทดสอบว่ามันดีจริงไหมอ่าอ่าวิชาเรามันดีจริงไหมมันใช้ได้ไหม
เราเรารอดหรือยัง ค่ะใช่หนู
<laughs> รอดไหม
ใช่
น่ะถ้ามันของจริงมันก็รอดของปลอมมันก็จอด
ใช่ค่ะ ค่ะ หนู แล้วก็คือถึงวิชาอาจารย์สอนดียังไง ถ้าลูกศิษย์ไม่เอาไหนก็ไม่รอดเหมือนกันนะคะ อาจารย์หนูก็อยากจะรู้ว่าตัวเองเป็นเด็กดีไหม
เออ <laughs> เออ
<chuckles> ยัง ยังสอบผ่านหรือสอบตกอะไร คือหนูมั่นใจอยู่แล้วว่าวิชาของอาจารย์ที่อาจารย์สอนน่ะพารอดได้ แต่ถ้า ถ้าลูกศิษย์ไม่ตั้งใจฝึกฝนก็ไม่รอดได้เหมือนกัน เพราะว่าไม่ใช่ว่าทุกคนจะรอดอย่างเงี้ยค่ะ ตัว ตัวนี้เป็น เป็นประเด็นที่ ที่มั่นใจและชัดเจนนะคะ แต่ทีนี้มาประเด็นต่อมาก็คือแบ่งปันยังไง ในสถานการณ์อย่างเนี้ย ที่ ที่เราอยู่ตรงนี้มันไม่เหมือนเมืองไทย เห็นพี่น้องไปแบ่งปันไปแล้ว เอ๊ะ เราจะแบ่งยังไง เราก็ออกไปข้างนอกก็ไม่ได้ หมูก็ไม่มี เอ๊ะ ยังไงก็ได้แต่กิ่งพันธุ์บะ กิ่งพันธุ์ เอ่อ อ่อมแซบบ้างอะไรบ้างไปให้ แล้วทีนี้ เอ๊ะ จะแบ่งอะไรได้อีก ก็ในช่วงนี้ก็เลยเริ่มแชร์สภาวธรรม แล้วก็ฝึกใช้ ใช้อาหารเป็นเครื่องปฏิบัติธรรมค่ะ ไหนๆก็กินมันทุกวันอยู่แล้วก็ใช้ ใช้อาหารนี่แหละ มีสภาวะธรรมอะไรผมก็โพสต์ไปใน Facebook พร้อมกับรูปอาหารที่ทาน เพื่อเพื่อจะให้เขาเห็นว่าอาหารไม่ใช่แค่อาหาร
เออ
เราใช้อาหารเป็นการปฏิบัติธรรมแทนนะคะ ก็พอเขียนไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะเห็นสภาวะตัวเองมากขึ้นชัดขึ้นแล้วก็เหมือนมีการทบทวนนะคะ
เออดีดี อืม อืม
เป็นการทบทวน เอ่อ สภาวะตัวเอง แล้วมีการเชื่อมต่อกับพี่น้องมากขึ้นด้วย
อืม
นะคะ มี มีการมี feedback กลับมาแล้วเห็นว่า เออ โลกเขามองเรายังไง
อืม
เพราะจ๋อมก็มองว่าเราอยู่ที่นี่ ถ้าเรายัง บุญบารมีไม่ถึงรอบไม่ถึงอะไรขั้นที่จะได้ไปอยู่กับอาจารย์เราจะอยู่ที่นี่ยังไงให้ให้รอดแล้วไม่ใช่ไม่ใช่เดียวดาย ให้ให้มีให้ลองดูว่า feedback เป็นยังไงอะค่ะก็ feedback ก็ใช้ได้คนก็มาสนใจ คนก็เริ่มมา comment แล้วก็มันก็อุ่นใจพี่น้องที่เมืองไทยก็เข้ามา comment เหมือนเสริมกันนะคะ
อ่า
คนอื่นเขาก็เข้ามาอ่านว่าพวกเราคิดยังไง
อ่า
เราช่วยได้ช่วยอย่างน้อยก็คือใน เอ่อบำเพ็ญตามฐานตามตามที่เรามีอะค่ะแล้วก็เริ่ม ต้องเรื่องทำสวนนี่ก็ได้พี่จุกเป็นตัวอย่าง
อืม
ก็เอ๊ะพี่จุกไปหาเศษไปหาตรงนั้นตรงนี้เราไปหาที่ไหนมีแต่ปูนกระตึกแล้วมีแต่ความสะอาดเรียบร้อยทุกอย่างเก็บเรียบ ตัดต้นไม้เขาก็เรียกอำเภอเอารถมารอ ตัดตัดตัดทิ้งไปไม่ให้ได้ข้ามคืนข้ามวันโอ๊ยจะไปขอก็ไม่ทันเขาละ ไปหาเอาเอาดูซิหญ้ามันขึ้นแล้วก็ไปถอนหญ้าเอาหญ้ามามาลองทำดูอะค่ะ ก็เริ่มเริ่มนี่ไว้ได้แล้วก็ อันอันหนึ่งก็คือ perma ไอ permaculture ของอาจารย์ปีที่แล้วเนี่ยหนูเอากิ่ง กิ่งทานตะวันกิ่งข้าวโพดต้นข้าวโพดเนี่ยฝังดินแทนที่จะเอาทิ้งถังขยะเหมือนคนอื่นหนูก็ฝังดินไปในสวน ที่ประธานสวนที่เช่าอยู่เขามาถามอันนี้กองอะไรหนูบอกว่า หนูก็อธิบายเข้าไปสั้นๆ แล้วปรากฏว่าตรงนั้นน่ะงามที่สุดปีนี้แล้งที่เนเธอร์แลนด์แล้ง
อืม อืมอืม
แล้วหนูก็ไม่ได้ไปรดน้ำเพราะว่าหนูผิดศีล หนูผิดศีลแล้วหนูก็ไปทะเลาะกับประธานสวนแล้วหนูไม่อยากไปสวนหนูไม่ไปรดน้ำสวน
อืม อืม
หลายวันผ่านไปหนูกลับไปดูมันก็สวยแต่จุดที่เป็นกองนะคะที่เหลือมันก็เป็นแกรน ปีนก็ไม่สวยอย่างเงี้ยค่ะแต่กองนั้นสวยกองเดียวก็อู้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
โอ้ก็ก็ได้เห็นหลายอย่างค่ะแล้วทีนี้หนูก็เลย พอเห็นว่าเออการการที่อาจารย์บอกว่า ร้ายมาอีกแล้วคนพูดนานเกินไปไหมคะแบ่งคนอื่นเนาะ
อืมอ้าวได้ได้พอสมควร
ไม่ต้องพูดต่อก็ได้นะคะมัน
เอาแบ่งปันกันพูดพอสมควรนะ
ฟังค่ะ
กระชับกระชับอ่านะอาจารย์ว่าดีนะของจ๋อมก็ดีตรงที่ว่าเริ่มเริ่มได้ได้นั่นสองสองประเด็นที่น่าสนใจก็คือหนึ่ง เราไปช่วยใครไม่ได้ เอ๊ะเราออกไปช่วยใครไม่ได้แล้วเราจะแบ่งปันได้ยังไงเนี่ยเออก็เริ่มใช้ปัญญาเพราะรู้ว่าการแบ่งปันเนี่ยมันคือการการการอยู่รอดของเราและของโลกนะคนในโลกจะได้ประโยชน์ยังไงแล้วเราจะได้ประโยชน์ยังไงนะใช่ไหมว่าการแบ่งปันนี่ด้วยใจที่บริสุทธิ์มันก็เป็นทั้งบุญทั้งกุศล นะมันจะเป็นวิบากดีที่ทำให้ชีวิตเราและผองชนอยู่รอดอยู่เย็นเป็นสุขนะก็นั่นแหละถูกแล้วนะ เอ่อเราเคลื่อนออกไปแบ่งปันอะไรไม่ได้เราก็แบ่งปันความรู้ไง ทางสื่อสารต่างๆทางอินเทอร์เน็ตทางออนไลน์ต่างๆเราก็สื่อสารออกไปได้ การให้ธรรมทานในชนะการให้ทั้งปวงเลยนะพระพุทธเจ้าตรัสอย่างนั้นนะ ดีกว่า ดีกว่าอามิตรเลยนะอย่างนี้เป็นต้นนะถ้าเราไม่สามารถที่จะไปแบ่งปันอะไรอย่างอื่นได้เราก็ให้ธรรมะนี่แหละให้ความจริงของวิถีชีวิตที่ถูกต้องวิถีชีวิตที่อยู่รอดปลอดภัยอยู่เย็นเป็นสุขนี่แหละแบ่งปันอันนี้แหละออกไปจะมีคนที่มีบุญกุศลเนี่ยนะมองเห็นสิ่งนี้และเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะคนที่มีปัญญามากพอเขาจะได้ใช้ประโยชน์หรือจะเกิดการเสริมหนุนกันในคนที่ทำอยู่แล้วก็จะเสริมกันไปเสริมกันมาก็จะเป็นพลังเสริมหนุนกันยืนยันกันเสริมหนุนกัน นะเติมเต็มกัน แล้วก็ไปเติมเต็มให้กับผู้ที่เขายังนะยังไม่เข้าใจยังไม่รู้ก็ไปเติมให้เขาด้วยผู้ที่รู้แล้วก็เติมเต็มกันขึ้นไปอีกมันเกิดประโยชน์นะนั่นก็เป็นบุญกุศลแล้วจะเป็นพลังที่ทำให้เราอยู่รอดนะอยู่เย็นเป็นสุขได้ แล้วก็เรียนรู้การประยุกต์ใช้ในสิ่งที่เรามีนะกสิกรรมต่างๆนะที่ทำไปนั่นแหละถูกแล้วมันมีอะไรก็ใช้อันนั้นแหละใช้ที่อันมีนั่นแหละไม่ต้องไปกังวลหรอกนะโอ้ยปุ๋ยเราเยอะแยะไปหมดเศษเศษกิ่งไม้ใบไม้สดแห้งเศษอาหารในครัวในตัวโอ้ยเยอะแยะนะในห้องน้ำห้องท่าโอ้ยนะรับรองปุ๋ยเราเพียบนะเรามีปัญญานะอยู่รอดปลอดภัยอยู่เย็นเป็นสุขได้ รับรองเลยนะ อ้าวทำไปทำไปดีแล้วนะแล้วเราก็จะเห็นมันจะเป็นที่พึ่งของเราและของโลกองค์ความรู้นี่แหละความจริงนี่แหละ จะเป็นที่พึ่ง อ้าวเชิญท่านต่อไป
ค่ะ ประเทศต่อไปค่ะ ยกมือประเทศออสเตรเลียนะคะ เชิญค่ะ